สามอ่ะ
เหมือนครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มิวได้ร่วมงานกับซีพี
ใช่เลยครับผม
เป็นไงบ้าง
เป็นครั้งแรกเลยครับ ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับ แล้วอยากจะขอบคุณทาง ซี พี ด้วยครับผมที่ให้โอกาสนี้มาครับ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนน่ารักมาก วันถ่ายทำคือสนุกมากๆครับผม ใช้เวลาถ่ายแบบโหแป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
กินโบโลน่าไปเยอะ
เยอะอยู่ครับ <laughs> จริงๆเยอะเยอะครับ เพราะว่าเราต้องอยากให้เราอยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้ช็อตที่สวย ก็เลยกินเยอะมากเลยครับ
อืมก็คือมีเป็นแคมเปญดีๆเนาะตอนจากนี้เนาะให้ทีมแบบคนที่ชอบกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คนที่ชอบทานตัวตัวโบโลน่าพริกนะครับผมก็เหมาะกับเครื่องดื่มทุกชนิดเลย แบบฝากลองไปทานดูอร่อยมากๆเลยครับ
โซดาเนาะยิ่ง
ใช่ยิ่งแบบโหโซดาสิงห์นะเข้ากันแบบเด็ดมากๆ ก็ใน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 โฆษณาเนี่ยก็จะเป็นตัวโบโลน่าพริก แล้วก็มีโซดาสิงห์ที่ทานคู่กัน ก็อยากให้ดูในโฆษณานะครับผมเพราะว่าภาพสวยมากมีช็อตแฟชั่นด้วย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ยี่สิบห้านี้ แปดโมงทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
กินได้ทุกโอกาส
กินในทุกโอกาสเลยเช้ากลางวันเย็นกินได้หมดเลย แต่ผมกินมังตอนเช้าไงตอนเช้าเลยกินไม่ได้
อ๋อถามถึงเรื่องเมื่อวานแล้วกันเนาะผ่านวันเกิดมาหมาด
เรื่องอะไรนะครับ
เมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานเรื่องเมื่อวานครับ
หายเหนื่อยยังเอ่ย
ก็ดีขึ้นแล้วครับผมดีขึ้น ตอนตื่นมารู้สึกว่าเหมือนยังไม่ได้หลับเลย <laughs> เหมือนกระพริบตาแล้วตื่นแล้วแล้วมาแล้วก็มางานนี้เลย
เป็นยังไงครับกับผ่านพ้นไปแล้วกับเมื่อวาน
ผ่านผมแล้วรู้สึกโล่งอกครับ เพราะว่าตัวงาน B-Day เนี่ยเตรียมงานมาหูประมาณ หก เดือนได้ขั้นต่ำครับผม แล้วก็อยากแบบเหมือนคือปีที่แล้วก็เล่นใหญ่ไปไง ปีนี้เราจะน้อยกว่าเดิมก็ไม่ได้ แล้วก็อยากจะพัฒนาเรื่องแบบทั้ง production ด้วยทั้ง skill ความสามารถต่างๆ ก็เลยต้องไปฝึกมาเยอะมากๆครับผม เพื่อให้ได้โชว์แบบเมื่อวานที่ทุกคนได้ดูกัน
เรียกว่าสมการรอคอยคุ้มค่า
ต้องถามแฟนๆอันนี้ต้องถามแฟนๆแต่ผมก็ทำเต็มที่แล้ว แล้วก็ทีมงานทุกคนทำเต็มที่มากเลยครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผม จัดเต็มมากเลย
ๆอ่าใน part ของแฟนๆก็ส่วนหนึ่งแล้วกับทางที่บ้านเหรอคะเป็นไงบ้างวันเกิดมีแบบขอพรคุณแม่ไหมยังไง
ก็ก็ในในตัวงาน B-Day ครับผมป๊าป๊ามาน้องชอปเปอร์ด้วยก็ก็มาเซอร์ไพรส์ในงานด้วยครับ ก็น่ารักมากๆ
อ่า
ก็เหมือนคอยมาอยู่ด้วยทุกโอกาสเลย ก็รู้สึกแบบชื่นใจครับผม
เรามีของขวัญให้ตัวเองไหม
ยังไม่ได้หาเลยอ่ะ เดี๋ยวกลับไปกดสั่งเลยไหม <laughs> เดี๋ยวรอเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างก็กะจะแบบลองหาของให้ตัวเองสักชิ้นหนึ่งวันเกิดยังไม่ได้หาเลยครับ
วางไว้เป็นอะไรไหมคะคิดไว้ไหมคะว่าจะเป็นอะไร
แน่นอนน่าจะต้องเป็น figure แหละ <laughs> คงเป็นของเล่นอะไรพวกนี้ครับผมก็ชอบสะสมอยู่แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปส่องด้วยว่าแฟนๆให้อะไรมาบ้าง เพราะว่าเมื่อวานคือโหแฟนๆน่ารักมาก คือโหเกือบเต็มโกดังเลย
แล้วลานตาเลย
ใช่เมื่อวานเมื่อวาน
มาหมด
ใช้รถบรรทุกประมาณสี่คันในการขนกลับบ้านครับผม
อ๋อ
จริงทีมงานไม่รู้กว่าจะได้นอนตีอะไรกันก็ไม่รู้ครับผมหนีกลับมานอนก่อน
เราได้แบบว่าสอดส่องดูไหมว่ามันมีอะไรบ้าง
<laughs> ก็จะเห็นอามีเป็นช่อดอกไม้เงินมีทองครับผมมีมีเพชรด้วยมีของเล่นเยอะมากเลยครับผมมีแบบพวกเสื้อผ้าต่างๆเต็มไปหมดเลยครับผม
อืมทองสี่สิบบาทใช่ไหม
ใช่ทองสี่สิบบาทแต่ที่น่าสนใจคือตัวตู้ใส่ทองสวยมากอยากเอาไปใส่ของเล่น
อืม
เดี๋ยว
แล้วเราอยากบอกอะไรแฟนๆไหมที่แบบโอ้ไปหนักขนาดนี้แบบรักเราขนาดนี้อะไรเงี้ยที่ผ่านมา
โอ้ครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยทั้งในไทยและต่างประเทศทุกๆชาติเลยก็ขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพครับผมแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันไวๆอยากมีโอกาสได้ไปแฟนมีตทั้งในไทยด้วยทั้งต่างประเทศเร็วๆนี้ครับผม
อ่ะอย่างอย่างขอโทษอย่างเดือนหน้าครบสี่ปีของแฟนคลับนะแฟนดอมไหม
ชื่ออะไรนะครับ
<laughs>
<laughs> มิวเลียนมิวเลียน
อ่า เออสี่ปีแล้ว
ครับไม่ใช่มิวเลออนนะครับมิวเลียนนะครับ
อืม
<laughs> ก็แฟนๆครบสี่ปีแล้วก็น่ารักมากๆเลยก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปแบบเป็นสิบปีเลยห้าสิบปีเลยห้าห้าสิบปีผมก็แก่อยู่นะ <laughs> ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพครับแล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆเลยและอยากจะบอกว่าก็เดี๋ยวช่วงปีนี้ก็อาจจะกลับมาเรื่องงานแสดงเพิ่มมากขึ้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
แล้วจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กับให้กับแฟนดอมไหม
เซอร์ไพรส์เหรอต้องรอติดตามสิถ้าพูดก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
อื
เออว่ะ
ใช่
ม
อ่า
ปีนี้มิวสามสามสิบเอ็ดใช่ไหมครบสามสิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดครับผม
ยี่สิบเอ็ดคือวันเกิดสามสิบเอ็ดคืออายุ
ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดก็อายุเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> ไม่จริง
เราตั้งเป้าหมายอะไรกับชีวิต
ตั้งเป้าหมายแล้วครับ
ของปีนี้ไว้บ้างคะนอกจากเรื่องงานแล้ว
ก็ เรื่องงานอ่ะสำคัญมากเลยคือเรื่อง The Ocean Eyes นะครับเพราะว่าความจริงเป้าหมายอยากจะ on air ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าด้วยโควิดเนี่ยทำให้ถ่ายทำไม่ได้ปีนี้เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะถ่ายทำให้เสร็จแล้วก็ post production ในที่ให้เรียบร้อยเนี่ยแล้วก็ on air ปีนี้เลยฝากติดตามด้วยเพราะว่าเป็นงานใหญ่มากจริงๆครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีประกาศเรื่องสำคัญสำหรับตัว The Ocean Eye เนี่ยเร็วๆนี้ด้วยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ระหว่างเพลงกับละครอันไหน on จะจะได้เห็นก่อน
ได้เห็นก่อนเพลงอะได้เห็นเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าก็เพลงเนี่ยคือมีคือมี plan ทำไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมแล้วก็อยากจะปล่อยตัวอัลบั้มสองเนี่ยภายในปีนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่าเพราะว่าเพลงแรกยังไม่ได้ปล่อยเลย <laughs> ยังไม่มาเลยเพลงแรกจริงๆคือตอนแรกกะไว้ว่าจะประมาณช่วงสิงหาครับแต่ว่าตอนนี้ก็กุมภาแล้วยังไม่ปล่อยสักเพลงเลย
เมื่อไหร่คะมาเมื่อไหร่คะ
<laughs> ไม่รู้จะทันหรือเปล่าคงอาจคงอาจจะเลื่อนไปก่อนครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จกับโปรเจกต์ collaboration กับตัวศิลปินต่างชาติเลยครับผมตอนแรกกะจะปล่อยซิงเกิลใหม่เนี่ยช่วงเดือนกุมภาเนี่ยแหละแต่ว่าพอเราเข้าโรงพยาบาลไปปุ๊บเหมือนงานก็เลย delay ไปเรื่อยๆก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นช่วงมีนาครับผม
อืม ก็คือน่าจะเป็นเดือนหน้าอาจจะได้เห็นได้ฟังก่อน
น่าจะมาช่วงเดือนหน้า ใช่ได้ฟังก่อน
ส่วนใน part ของละครนี้คือเล็งไปช่องอะไรเอ่ย
ก็ตอนนี้ที่ติดต่อมาก็ก็หลายก็หลายช่องเหมือนกันครับผมต้องรอทางช่องประกาศเองแล้วกันเราอาจจะยังพูดอะไรมากไม่ได้ตอนนี้ครับก็มีหลายบทบาทด้วยฝากติดตามด้วยครับผม
อืม โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม